พี่ดำมาจากแผนกไหนครับ
สโตครับ
โอเค พี่ดำครับ ลูกเหม็นของเราเนี่ยมันดีกว่าลูกอื่นยังไงทำไมเราถึงคิดว่าเฮ้ยเราเลือกลูกเหม็นนี่แหละ เนี่ยมีอะไรสนุกไม่บอกผมอีกแล้ว
คือมันก็
ทำไมฮะ
มันก็แตกต่างกันเยอะ
อืม
มันก็ช่วยดับ ดับกลิ่น
เออ
แล้วก็
เออกินก็อร่อย
ดับกลิ่นแล้วก็ช่วย
อืม ไม่คิดจะช่วยเพื่อนเลย นั่งกันสนุกเลย อ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เผื่อจะได้ยินเสียงเพื่อนด้วยมายืนข้างๆเพื่อนตรงนี้นะฮะอ่ะแล้วเราหันหน้าหันหน้าไปเราเล่าให้เขาฟังช่วยไล่อะไรฮะ
ช่วยป้องกัน
ช่วยป้องกัน
เชื้อโรคอะไรแบบนี้
อ๋อเออเออมีมีประโยชน์มีประโยชน์ แล้ว อะไรนะฮะ
ถ้า
เดี๋ยวดิ เอาตามที่เขาบอกอะมาอืม เอาไหมไหม เอาไหมไหม เขาเกรงกันทั้งห้องแล้วพี่ตอนนี้เขาลุ้นมากเลยว่าเอ๊ะเราจะเล่าอะไรให้ฟัง
ช่วยเรื่อง ไอ
ช่วยอะไรช่วยช่วยดับกลิ่นใช่ไหม เออ ทำให้บรรยากาศในห้องน้ำมันดีขึ้น
ขึ้น
อืม
สภาพก็
ไล่แมลง
ไล่แมลงไล่
อ่า แล้วมันก็มีประโยชน์มากมายฆ่าเชื้อด้วย ขอบคุณที่ให้ผมตอบแทนครับผมขอบคุณมากเลยฮะแม่นะลูกเหม็นนะครับมีประโยชน์กับลูกเหม็นนะก็เลยเลือก